สวัสดีครับ ผม Ozzy จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมีปากกามาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นปากกาจากแบรนด์ Joyroom นะครับนี่นะฮะรุ่น J R K สิบสอง นะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปากการะบบ Capacitive นะครับ เป็น Active Capacitive นะครับ คือต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ มีการชาร์จแบต นะครับ ซึ่ง ตัวปากกาเนี่ยออกแบบมาให้เขียนได้บนทุกอุปกรณ์เลยนะครับ โดยที่เขาจะมีโหมดให้เลือกคล้ายๆกับตัว ทู in วัน ที่ผมเคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะ รอบนี้ Joyroom เขาก็ทำออกมาแล้ว นะครับ โดยที่ เป็นปากกาที่ใช้ได้สองโหมดนะครับ สามารถสลับโหมดได้ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเขาทำมาแน่นหนาดีนะฮะ เป็นกล่องระบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ติดแป๊กแป๊กอะไรอย่างนี้นะฮะ แข็งแรงดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับ รวมถึงชื่อรุ่น J R K สิบสอง นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกมาว่าเป็น ทู in วัน Mode นะครับ คือตัวปากกาสามารถสลับ โหมดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Apple Pencil หรือว่าโหมดแบบธรรมดา นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็เป็นสเปคเขานะฮะ เป็นเขียนไว้ว่าเขียนได้อย่างแม่นยำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นชื่ออุปกรณ์นะครับ Active Capacitive Stylus Pen นะครับ ทู in วัน ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็เรียบๆ มีสเปคนิดหน่อยบอกแบตเตอรี่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับเขาจะเขียนบอกไว้เลยว่า ตัวที่รองรับ Apple Pencil นะฮะ iPad อะไรบ้างนะครับ iPad หก iPad mini ห้า อะไรตรงเขาเขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ดีนะ หลายๆรุ่นไม่ได้เขียนมานะฮะ เราก็จะงงว่า มันใช้ได้กับกับอุปกรณ์ไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เขียนมาเลยนะครับ ก็ผมให้อยู่หน้านี้ไว้สักครู่แล้วกัน ท่านใดที่ใช้ iPad ตามรุ่นนี้นะครับ ผมเรียงให้เลยนะครับ iPad หก นะครับ iPad mini ห้า iPad Air สาม iPad Pro ตัวแรกนะครับ iPad Pro สาม iPad เจ็ด นะครับ iPad Pro แล้วก็ iPad Pro สี่ รุ่นตามนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ รองรับระบบ Apple Pencil นะครับหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถใช้งานไอ้ไอ้ระบบเขียนแบบวางมือได้นะครับ เหมือนกับใน Apple Pencil ซึ่งตรงเนี้ยเขาเขียนบอกมาเลยนะครับ ก็ลองดูเอานะฮะ ถ้าท่านใดใช้ตามเนี้ยซื้อไปใช้ได้เลยคุ้มค่าทีเดียว นะครับ ทีนี้เราก็มาดูต่อกันนะครับที่ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีปากกาหนึ่งอันนะฮะ มีคู่มือหนึ่งชิ้นนะครับ มีสายชาร์จ Type C สั้นๆหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นทิปของปลายปากกานะครับ เป็นอะไหล่มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ตัวซองใส่ตัวตัวปากกานะครับ เรามาดูเรื่องตรง ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมลืมพูดนะครับ ตัวอะไหล่ที่เขาให้มานะครับ กับตัวหัวนี้นะ มันเป็นแบบเดียวกันนะครับ คือส่วนมากนะครับ เท่าที่พบเจอเนี่ย จริงๆแล้วเวลาเราเขียนเขียนไปอ่ะมันไม่ค่อยมันไม่เสียนะฮะไอหัวเนี้ยส่วนมากที่ที่จะเสียหายกันก็คือทำตกนะครับ อันนี้เขาก็ดีนะเขาให้อะไหล่มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ พอเราทำตกแล้วหัวมันปักไปมันก็มีโอกาสจะแตกเพราะนี้มันเป็นพลาสติกบางๆเองนะครับ มันก็เลยมีโอกาสที่จะแตกหักเสียหายเขาก็ให้อะไหล่มาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ใช้ได้ในหลาย ๆ รุ่นเลยนะครับ ที่หน้าตาแบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนหัวมันนะ ถ้าเขาให้อะไหล่มาก็คือเห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะมีรอยต่อเป็นเส้นนะครับ ระหว่างตรงตรงโคนหัวตรงนี้กับตรงตรงตัวด้ามนะครับ ก็ให้เราทำการหมุนออกมาแบบนี้ตรงๆได้เลยนะครับ หมุนปลายตรงนี้ออกมา ตรงนี้มันจะเป็นโลหะนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะมีแท่งไอ้นี่อยู่ข้างในนี้เราอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ระวังนิดนึงเดี๋ยวมันหักแล้วจะเสียหายนะครับ ตัวปลอกตัวนี้มันสามารถดันแบบนี้แล้วออกมาได้เลยนะครับ อ่า ถ้ามันแตกหักเสียหายนะฮะ ก็แค่เราดันนะครับ ให้มันหลุดออกมาทางด้านนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราเอาอันใหม่อะไหล่ที่เขาให้มาใส่กลับเข้าไปแล้วก็ทำการใส่กลับนิดนึงนะครับ เล็งนิดนึงระวังไอ้นี่มันงอนะครับ เวลาไขเข้าไปก็เล็งให้มันตรงๆพอดีเกลียวแล้วค่อยๆไขนะครับ แบบนี้นะครับ แน่นก็พอตึงมือพอก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ไอ้ก้านก้านโลหะข้างในอ่ะที่เป็นตัวสั่งงานทัชมันจะดันไอ้ก้านนี้ออกมาสุดตรงนี้พอดีเองนะครับ มันจะเป็นอ่าตำแหน่งของมันอยู่แล้วนะครับ เท่านี้เองก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการอ่าเปลี่ยนอะไหล่ตรงหัวมันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมลืมพูด ทีนี้ก็มาดูอุปกรณ์อย่างอื่น ตัวนี้ก็ชาร์จด้วยระบบ Type C นะครับ เป็นสายชาร์จ Type C แบบสั้นๆนะครับ ใช้เวลาชาร์จไม่เกิน สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ แป๊บเดียวแบตมันมีอยู่นิดนึงนะครับ ชาร์จต่อครั้งก็ใช้ได้นานนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกอันนึงที่เขาให้มาในกล่องนะครับ แล้วก็ดูค่อนข้างใส่ใจ เพราะยี่ห้ออื่นมันก็ไม่ได้ให้มานะฮะ ตัวนี้ก็คือซองตัวนี้ ซองตัวนี้ค่อนข้างทำมาดีนะครับ เขาจะปั๊มมาเป็นเป็นแบบเป็นเป็นชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็เป็นไซส์ของมันเลยนะครับ โดยที่เวลาเราปากกาใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ มันจะมีความฝืดประมาณหนึ่งนะครับ เหมือนด้านบนผิวตรงนี้มันจะยืดยืดได้นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปตรงนี้มันก็จะรัดตัวปากกาไว้ไม่ร่วงหล่นออกมาเองนะครับ เนี่ยนะฮะ แน่นพอสมควรนะเนี่ย เวลาดึงก็ออกต้องออกแรงดึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเป็นผ้าๆนะครับ ตรงด้านบนก็เป็นยืดๆรัดตัวปากกาไว้ทำดี แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญคือด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นว่าเขามี cover เป็นพลาสติกใสๆแบบนี้มานะครับ ท่านใดที่ซื้อไปก็ถ้าเราจะใช้แค่เป็นซองแบบนี้เราก็สามารถพกแบบนี้ได้เลยนะครับนึกว่าอ่าเราลอกตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้เขาจะทำมาเป็นอ่าเป็นเป็นเหนียวเหนียวนะฮะคล้ายๆที่ดูดกระจกในรถยนต์แบบนี้นะครับ แบบเนี้ยนะฮะมันเหนียวเหนียวเนี่ยนะครับ สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะ เพื่อให้เราเอาไปแปะกับอุปกรณ์ต่างๆของเราไม่ว่าเราอาจจะไปแปะที่ด้านหลังตัว iPad หรือตัวแท็บเล็ตเราโดยตรงก็ได้นะครับ มันไม่ทำให้ผิวสีอะไรเสียหายนะครับ มันเป็นยางเหนียวๆเฉยๆนะครับ สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันอยู่ด้วยกันไม่หายไปหรือว่า เราใช้ iPad แล้วเราแบบเป็นเคสนะฮะเราสามารถแปะติดฝาเคสมันเข้าไปเลยหรือว่ายังไงก็ได้นะครับ แบบนี้นะฮะสมมติว่าอันเนี้ยเป็น iPad ผมอาจจะแปะไว้ข้างหลังอย่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อกันมันหายนะครับ เราก็เล็งตำแหน่งเอาอยากให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าแปะฝาหน้าจะไม่ค่อยนะครับ เพราะแปะฝาหน้าเดี๋ยวเวลาเราพับเพื่อเป็นขาตั้งมันตั้งไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเคสใส่ปากกาที่เขาให้มาก็ดีนะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ถือว่าเขาก็ใส่ใจมาดีทีเดียวนะครับ ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์ทีนี้ก็มาดูที่ระบบนะฮะตัวระบบปากกานะครับ ก็สวิตช์ทั้งปากกาเนี่ยจะไม่มีสวิตช์อะไรเลยนะครับ มีแค่ช่องชาร์จช่องเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟแสดงโหมด แล้วก็สถานะการชาร์จนะครับ ตรงนี้เป็นยี่ห้อ Joyroom นะครับ สวิตช์การเปิดปิดจะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ เป็นสวิตช์ระบบสัมผัสนะครับ เดี๋ยวผมแตะให้ดูนะ ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ พอผมแตะหนึ่งครั้งมันจะติดสีหนึ่ง แต่อีกครั้งเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ จะมีสีเขียวสีฟ้า แล้วแตะครั้งก็จะเป็นการปิดนะครับ โดยที่สีเขียวนะครับจะเป็นโหมด Apple Pencil นะครับ ก็คือสามารถเขียนได้เฉพาะตัว iPad ตามที่รองรับ Apple Pencil ตามรุ่นด้านหลังที่เมื่อกี้เขียนอยู่ด้านหลังกล่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้ตามนั้นเลย แต่ว่าถ้าเราจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์อื่นที่ไม่ใช่แอป iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับ หรือว่าเป็นแท็บเล็ต Samsung หรือว่าเป็นแท็บเล็ตยี่ห้อต่างๆนะครับ หรืออะไรก็ได้อย่างเช่นโน้ตบุ๊กที่มันแตะจอได้อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถมาเลือกโหมดนี้ได้นะครับ โหมดสีฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะสามารถเขียนได้บนทุกอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ เพียงแต่ว่าสองระบบนี้มันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราใช้โหมดสีเขียวแล้วเราไปเขียนบน iPad ที่มันรองรับตัวตัว Apple Pencil นะครับ มันจะสามารถทำการเขียนแบบวางมือได้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ ก็คือเวลาเราวางมือเพื่อเท้าแขนแบบนี้นะครับ ตรงท้องแขนส่วนนี้เรามันจะโดนที่จอมันก็ยังจะสามารถเขียนได้นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นโหมดสีฟ้าเนี่ยมันก็จะเท้าแขนไม่ได้นะครับ พอเราโดนจอปุ๊บมันก็จะตัดการสั่งงานของตัวปากกานะครับสองโหมดนี้มันต่างกันแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ผมหยิบอันนี้ออกนะฮะ iPad ที่นำมาใช้ทดสอบวันนี้ก็เครื่องเดิมนะครับ เป็น iPad mini ห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนให้ดูนะ อันนี้นะครับ โหมดสีเขียวก่อนนี่นะครับ เราเริ่มด้วยสีเขียวคือโหมดของมันเองเลยนะครับ ผมจะเขียนแบบลอยๆดูก่อนนะครับ นี่นะครับ มันเขียนได้นะ เห็นไหมครับนี่นะครับ เขียนได้ปกติ ทีนี้ผมจะลองมือแปะไว้ที่จอแบบนี้ อ่ะ อย่างนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะ มันก็ยังทำการเขียนได้เห็นไหมครับ นี่มือผมกดอยู่บนจอนะนี่นะ เห็นไหมครับ ก็ยังทำการเขียนได้ปกตินะครับ ทีนี้ผมยังไม่ยกมือขึ้นนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดสีฟ้าดูนะครับ นี่เป็นสีฟ้าแล้ว เห็นไหมครับ มันเขียนไม่ได้ แต่ว่าถ้าผมยกนิ้วนี้ออก มันก็จะกลับเนี่ยนะครับ มันเป็นเลื่อนจอละ อ่ะ มันก็จะกลับมาเขียนได้ปกตินะครับ แต่ว่าเรานิ้วแตะจอปุ๊บมันเขียนไม่ได้ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ยกขึ้นเขียนได้นะครับ แตะจอเขียนไม่ได้ เนี่ยนะครับ คือความแตกต่างของสองระบบนี้ก็คือ อ่า โหมด Apple Pencil กับโหมด Capacitive ธรรมดา ทีนี้จะลองเปลี่ยนมาสีเขียวใหม่นะครับ อ่า เขียนได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมแบ็กไว้ก่อนก็ได้ อ่า นะครับ เอาหน้าเขียนเหมือนเดิมนะครับ ลองเขียนดูนะครับ นี่เขียน อ่า เขียนได้นะครับ นี่นะ อันนี้คือสีเขียวอยู่นะ นะครับ ทีนี้พอผมนิ้วแตะนะครับ สีเขียวนะ มันก็ยังคงต้องเขียนได้อยู่นะครับ แต่นี่มันไปเป็นแบบเหมือนก๊อปปี้อย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะครับ ก็เขียนได้ละฮะ แต่พอกลับมาสีฟ้าอีกที นี่นะครับ เขียนได้อยู่นะครับ พอนิ้วแตะเขียนไม่ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการใช้งานกับแท็บเล็ตรุ่นที่มันรองรับระบบ Apple Pencil ทีนี้เรามาดูส่วนต่อไปกันนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้กับแท็บเล็ตนะฮะ รุ่นที่รองรับโหมด Apple Pencil ทีนี้เราจะมาดูการใช้งานมันบนโทรศัพท์กันว่ามันใช้ได้ไม่ได้จริงๆไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดู อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิดโน้ตขึ้นมาก่อนหนึ่งหน้านะครับ อันนี้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ อ่ะ ผมเปิดโหมดสีเขียวก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ มันเขียนไม่ได้เห็นไหมฮะ มันจะเขียนไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปใช้กับโทรศัพท์นะครับ ไม่ว่าจะโทรศัพท์รุ่นอะไรก็ตามนะครับ ที่มันรองรับระบบการเขียนด้วยปากกานะ อ้าว ไม่ใช่โทษนะฮะ เราจะไปใช้กับโทรศัพท์รุ่นอะไรก็ได้ที่มันจะไม่รองรับการเขียนด้วยปากกานะครับ อย่างโน้ตสิบ หรือว่าโน้ตอะไรขึ้นมานะครับ โน้ตสิบ โน้ตยี่สิบ พวกนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ปากกาพวกนี้เลย แต่ว่าถ้าใน iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ รวมถึงโทรศัพท์เกือบจะทุกรุ่นที่ใช้จอแบบ Capacitive นะครับ ก็จะสามารถใช้ปากกาตัวนี้ได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องปรับโหมดมันให้ถูกต้องเห็นไหมนี่ผมเปิดสีเขียวมันจะเขียนไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเปิดมาเป็นสีฟ้าแทนนะครับ ก็จะเขียนได้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วหลักการของไฟสีฟ้านะครับ มันก็คือการใช้ตัวปากกาเนี่ยแทนนิ้วเราเท่านั้นเองนะครับ ก็คือคล้ายๆเราใช้นิ้วเขียนแหละนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เขาก็จะจำลองตัวเองเป็นนิ้วนะครับ เราก็สามารถใช้เขียนได้ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามาใช้สีเขียวเห็นไหมฮะ มันจะเขียนไม่ติด เพราะสีเขียวเนี่ยมันเป็นโหมดที่ออกแบบมาเพื่อในตัว iPad เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น iPad เนี่ยก็จะเขียนได้นะครับ เห็นไหมฮะ สีเขียวเหมือนเดิม แล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ เคสตัวเนี้ยมันมีช่องใส่ Apple Pencil มาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันใส่เข้าไปได้ไหมใส่ได้นะครับพอดีเลยนะครับ แบบนี้สามารถเอาไปใส่ตัวเคสรุ่นที่รองรับ Apple Pencil ได้ด้วยนะครับ ก็คือท่านใดที่ใช้ iPad อยู่แล้วเคสมันสามารถใส่ปากกาได้ก็อันเนี้ยใส่เข้าไปได้พอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หยิบออกก็ยังไงดี อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ Joyroom เค สิบสอง นะครับ ปากกาตัว Capacitive เขาก็ต้องถือว่าเขาทำมาได้ดีนะครับ มันก็น่าใช้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้มันเคยมีมาขายอยู่หลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับของ Joyroom เขาทำมาเอง ซึ่งแน่นอนแหละมันมีแบรนด์เนี่ยมันก็หมายถึงมาตรฐานการผลิตแล้วก็การดูแลหลังการขายที่ดีกว่า เนื่องจากบริษัทเขาก็มีการรับประกันสินค้ามาให้เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่ต้องใช้ปากกานะฮะ ไม่ว่าจะเอาไปเขียนไป drawing ไปสเก็ตหรือว่าไว้จดโน้ตจดอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดี เนื่องจากว่ามันมี สอง ระบบในตัวเดียวเลยนะครับทำให้เราสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์แทบจะทุกอุปกรณ์ที่เรามีเลยนะครับ ไม่ว่าเราถ้าสมมติว่าเรามี iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วก็มี iPhone เครื่องหนึ่งอันนี้มันจะเหมาะมากเลยคือเราสามารถซื้ออันเดียวนะครับ ใช้เขียนได้ทั้งบนโทรศัพท์แล้วก็ทั้ง iPad เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มันคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ แต่ว่าท่านใดที่ซื้อไปแล้วนะครับ แล้ว iPad ดันใช้งานระบบ Apple Pencil ไม่ได้ เราก็ยังสามารถเปิดโหมดสีฟ้านะครับ เพื่อจะใช้งานเป็นปากกาแบบปกติก็เขียนได้อยู่ดีนะครับ เพียงแต่วางมือไม่ได้นะครับ ก็ดีกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็เห็นว่าอ่ามันเป็นระบบที่เข้าท่านะ การที่มันทำมาแท่งเดียวแล้วมันมี สอง อันไปเลย คือยังไงก็ใช้งานได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะมีการอัปเกรดอุปกรณ์อะไรของเรานะครับ ตัวนี้มันก็ยังคงจะรองรับอยู่นะครับ ถ้ามันเป็น generation ของมันนะครับ เป็นพวก Apple Pencil หนึ่งก็ใช้งานได้อยู่ ที่สำคัญราคาออกมาเนี่ยราคาเท่าๆกับตัวที่ไม่มีแบรนด์เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ให้ซองมาด้วยนะครับ เข้าท่าทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Joyroom เค สิบสอง นะครับ J R K สิบสอง นะครับ ยังไงก็เช่นเคยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ช่องทางต่างๆของทางร้านนะครับ ก็จะสาอ่าก็จะมีการบริการและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ